ต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยครับวันนี้ก็มีโอกาส มาหาแม่ครู่ร่างทรงนะครับ ร่างทรงปู่ดำ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมนะครับเด้อว่าปู่เพิ่น เฮ็ดให้มาตัวใดเร็วเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นหนักตัวใดเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ FC ก็มาเบิ่งมาชมกัน เพื่อเปลี่ยนแนวทางนะครับเด้อ ตามพงษ์พารวยไปเบิ่งครับ
โอ้
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดี
้
ค่ะ โอ้ไปอันไซกะนํไปเนาะ
วันนี้เขามาไก่นะครับดิ
มาเล่นสวนกะนํมาหอดสวนตัวนี้เนาะ มาเล่นทงไฮทงหน้าจังเย็น
ค่ะ
ห่อนคักหมู่บ้านกับฝนตกเนาะ นึกว่าสิบ่น้ำมาได้นี่
ต้องนำแล้วครับ
<laughs>
เนาะแนวทาง
เออ
ดีๆ ตัวเลขแม่นๆนี่อยุไกลไปไหนก็สิไปนี่ครับ
คือว่าแนวทางไอ้เล่าห้าน้อยมือว่านนี่เขาคักเขาแน่แท้
โอ้ยเขาจ้าปังขนาดได้
อืม
ตะน้อยแรกจนน้อยที่สามเลยเนาะบัดนี้มาเล่ากับเข้าอีกเนาะ
อืม
จ้ากะ FC อยู่ในกลุ่มเพิ่นกะพอได้อยู่ล่ะค่ะ กับผู้ FC ที่เพิ่นโทรมาถามก็ได้อยู่ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะ ค่ะอันเลขไอ้ งวดที่แล้วเนาะของเพิ่นเพิ่นก็จะให้60เนาะค่ะโค้งสุดท้าย60ก็คือเพิ่นจะขึ้นรถ ไปสกลเนาะค่ะ คือเพิ่นบอกว่าให้ล่างขึ้นรถไปสกลเนาะค่ะ ขึ้นนี่ของเพิ่นเนี่ยคือขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นเวียนหัวเพิ่นก็ลงลงนี่ก็คือลงเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกให้ล่างนี่ลงอยู่สกลเนาะค่ะก็ FC ของแม่ครู่ก็ได้อยู่เนาะค่ะตัวแม่ครู่เองก็ได้อยู่เนาะค่ะก็ คือบ่หลายหรอกค่ะเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ
ว่า FC ขอบคุณแม่ครู่มาว่าสั่นว่าโอ้ยบอกคักบอกแน่
จ้า ค่ะ
ไปจับใจความของแม่ครู่ได้ว่าให้ทั้งขึ้นทั้งลงนี่ล่ะเพิ่นเลยถือทั้งบนทั้งล่าง
จ้า แมนอยู่ค่ะ
ได้กันคักแน่
ค่ะกะงวดนี้เนาะค่ะเฮาก็ได้ทำพิธีไปมื้อวันอาทิตย์เนาะค่ะมื้อวันอาทิตย์ ได้แต่งขันแต่ว่าบ่สามารถถ่ายทำให้เมืองได้เนาะค่ะ ตอนที่เฮ็ดพิธีมื้อนั้นเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูได้ไปครอบครูพร้อมเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นเลยบ่อนุญาตเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ในวัดเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบ่อนุญาตให้ถ่ายทำเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครูก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาให้กับ FC ในของแม่ครู่เมืองอยู่เนาะค่ะมือแต่ว่าก็สิมีหลายๆคนอาจจะเห็นแน่เนาะค่ะเลขหลักของปู่ดำเนาะค่ะ งวดนี้จะมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ จะมี0มี6มี5มี1มี4เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นตัดอยู่ที่4คือเก่า ระวังเนาะค่ะ ระวังศูนย์เพิ่นบ่แน่ใจ เพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้ตัดเนาะค่ะ งวดที่แล้วนี่คือกันเนาะค่ะ งวดที่แล้วนี่ถ้าผู้ใดจำแม่ครู่เราให้ฟังได้ว่า ระหว่างหนึ่งเนาะค่ะ ระหว่างหนึ่งกับศูนย์เพิ่นตัดบ่ขาดเนาะค่ะ เพิ่นบ่แน่ใจระหว่างหนึ่งกับศูนย์ผลสุดท้ายเพิ่นก็ตัด เลขศูนย์ไปเนาะค่ะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็กลับเอาศูนย์กลับขึ้นมาคือเก่าเนาะค่ะ รอบนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดให้เนาะค่ะหมายถึงบ่ทันได้ตัดเลข0หรือเลข1เนาะค่ะสำหรับของปู่เนาะค่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นจะมาบอกอีกเนาะค่ะ
อ๋อ
แม่ครูก็บ่มั่นใจว่าเพิ่นจะมาบอกด้วยที่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาเชิญเพิ่นหรือว่าเพิ่นจะมาบอกในความฝันอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขหลัก
ครับ
ตัดอยู่ที่4คือเก่าเด้อค่ะแต่ว่าให้ FC จำไว้ว่างวดนี้จะเป็นงวดที่6แล้วนะคะสำหรับ4ถ้าแม่ครูจำบ่ผิดบ่5กับ6นี่แหละค่ะสำหรับ4เนาะ
ครับ
เป็นงวดที่5หรืองวดที่6นี่แหละเพราะว่ามันตัด4หลายงวดจนสิจำบ่ได้แล้วเนาะค่ะ
คือแม่ครู่นี่มั่นใจมากๆว่า4สิบ่มาแน่นอน
แม่นค่ะละโตแม่ครู่เองก็บ่ซื้อคือกันค่ะ
อืม
ไปหยิบจับลอตเตอรี่อันใดก็สร้างที่ติดซีแม่ครู่บ่หยิบบ่จับเลยค่ะใน6โตแม่ครู่บ่จับเลยค่ะอันนี้ บ่แม่นมาอวดมาอ้างมาโอดเนาะค่ะเพราะว่า
แนวทาง
ตามหลักแล้วที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะแม่ครู่ก็มั่นใจกับครูบาอาจารย์ก็ของเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาก็คือว่าตัดซีแม่ครู่ก็บ่เคยจับแล้วแม่ครู่ก็ย้อนไปมึง หลังๆมึงก็บ่มีซีอีหลีเนาะค่ะบ่ว่า6ตัวเลยก็บ่มีซีเนาะค่ะ
ในหกตัวเลยเป็นบ่ครับที่ตัดนี่โอ
แม่นค่ะ
้
ที่เพิ่นเคยบอกนะคะลองย้อนไปมึงเด้อค่ะ FC ว่าบ่มีอีหลีบ่นะคะก็บ่มีอีหลีเด้ก็ลองไปมึงเนาะค่ะ แม่ครู่มั่นใจอยู่ตอนนี้เนาะค่ะมั่นใจอยู่ตรงที่เพิ่นเขียนใส่มือเนาะค่ะ FC เดี๋ยวแม่ครู่ก็จะเล่าให้ฟังเนาะค่ะอันนี้คือเลขลักเนาะค่ะ เมื่อที่เฮาไปเฮ็ดพิธีเนาะค่ะเฮาจะแต่งขันคู่ขึ้นลักษณะนี้เนาะค่ะแต่งขึ้นขันคู่แต่ว่าลูกศิษย์ที่เป็นผู้แต่งขันนี่จะบ่สามารถรู้ได้ว่าเลขหลักของปู่คือเลขอะไรเนาะค่ะ เพิ่นจะแต่งอันนี้คือขันซื้อเด้อค่ะขันซื้อหมายถึงขันลูกศิษย์เอกของเพิ่นที่เพิ่นจะ ปฏิบัติปู่เนาะค่ะมันจะมี8มี6มี0มี1เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นขันของปู่เนาะค่ะขันของปู่ที่อัญเชิญปู่ลงเนาะค่ะก็จะมี สังเกตมึงเด้อค่ะ ถ้า4ท่านจะตัดทิ้งเลยเนาะค่ะ มี 0มี8มี1มี6ซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันเลยเนาะค่ะสังเกตมึงเด้อค่ะเพียงแต่มันจะสลับตัวกันอยู่เท่านั้นเนาะค่ะสำหรับเลขหลักที่ของเพิ่นให้มาเนาะค่ะแล้วเพิ่นสิจับคู่ให้เฮาเป็นตัวใดกับมะมึงเนาะค่ะ ตัวเลข เป็นหยังคือได้มาแบบนี้เนาะค่ะเป็นหยังได้มาอันนี้เขาจะแต่งธนบัตรเนาะค่ะ คันนี้จะแต่งอยู่ที่52 บาทเนาะค่ะ52 บาทเนาะค่ะคันนี้จะแต่งอยู่ที่552 บาทเนาะค่ะอันนี้ ขันที่เพิ่นแต่งแล้วถ้าเพิ่นมึงแล้วเพิ่นจะแกะขึ้นกับลูกศิษย์เพิ่นจะบ่ให้ล่างเอาไว้ ถ้าเป็นเหรียญเนาะค่ะถ้าสมมติว่าลูกศิษย์แต่งมาเป็น มีเศษ10 บาทหรือว่าเป็น12 บาทนั่นแหละค่ะแม่ครูจะได้เก็บตรงนั้นล่ะค่ะไว้สำหรับ แต่งขันคู่เนาะค่ะที่เหลือเพิ่นจะแกะกลับคืนให้กับลูกศิษย์เนาะค่ะเฮาก็เลยได้ตัวเลขตัวนี้มาเนาะค่ะซึ่งเพิ่นจับคู่ให้สังเกตตัวนี้ดีๆเดี๋ยวแม่ครูจะกลับมาบอกอีกรอบนึงเด้อค่ะ อันนี้คือเพิ่นจับคู่ให้แล้วนะคะปกติแล้วเพิ่นจะบ่เขียนตัวล่างให้เฮาเลยเนาะค่ะ เพิ่นเขียนให้ตัวล่างเลยเนาะค่ะเพราะว่า พระอาจารย์ที่ทำพิธีจะให้แม่ครูกลับไปอีกรอบนึงเนาะค่ะจะกลับไปขอบผู้อีกรอบนึงเนาะค่ะ อีกน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะค่ะแล้วก็จะ สวด เปิดโชคเปิดลาภให้กับ FC ทุกผู้ทุกคนนำเนาะค่ะท่านก็เลย ให้ปู่ดำบอกมาเลยเนาะค่ะก็เลยจะเป็นตัวเลขตัวนี้สังเกตมึงเนาะค่ะ เลขหลักจะมาอยู่ด้วยกันหมดเนาะค่ะสิมาอยู่น้ำของเพิ่นเลยเนาะค่ะ จะไม่มีแต่8ตัวเดียว8กับ0เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาสังเกตมึงดีๆว่าเดี๋ยวต่อไปที่เพิ่นถ้ามาเปลี่ยนแปลงอีหยังศูนย์จะมาบ่ถ้าเพิ่นบ่มาถ้าสมมติว่าเพิ่นบ่มาเนาะค่ะแสดงว่าเพิ่นตัดอยู่ที่ศูนย์อีกเด้อค่ะอันนี้ก็ฝากFC ไว้เนาะค่ะก็คือระวังศูนย์เนาะค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้มั่นใจแต่ว่าเพิ่นให้มานี่เฮายังบ่ทันได้เห็นศูนย์เนาะค่ะยังบ่ทันได้เห็นศูนย์เพราะปู่จะตัดอีกหนึ่งตัวเนาะค่ะ และแม่ครูก็มั่นใจว่าถ้าตัดแล้วอยู่แน่นอนเนาะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็อยู่เนาะค่ะแล้วก็เฮามาเมืองงวดนี้ ของปู่เนาะค่ะจะว่าจะตัดอยู่อีกบ่เพราะว่างวดนี้ ถ้าจำบ่ผิดน่าจะ งวดที่6แล้วเนาะค่ะน่าจะเป็นงวดที่6แล้วเนาะค่ะที่เลข4ตัดเนาะค่ะก่อนหน้านั้นก็จะเป็น6เป็น2เนาะค่ะหรือว่าเป็น7จังซี่เนาะที่เคยตัดตะกี้เนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็จับคู่ให้เนาะค่ะเพิ่นว่า เพิ่นบ่วง แต่เพิ่นจะขีดให้ฮู้ สำหรับลูกศิษย์ทุกคนเนาะค่ะเพิ่นจะขีดตัวนี้ เพิ่นหมายถึงเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้หมายถึงอ้อมเอาตัวนี้แหละ เพิ่นมาค่ะ ถ้าวงไว้ ขังมันไว้โพดเพิ่นมาจังสี่เนาะค่ะขังมันไว้โพดเพิ่นก็เลยขีดให้เส้นใต้เด้อค่ะ และอีกตัวนึง ก็จะฝากFC ไว้เนาะค่ะ ปูงวดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นเขียนใส่มือ07กับ28เนาะค่ะแม่ครู่ก็บ่ได้นำเสนอลง YouTube เพราะว่าตอนนั้นก็เฮ็ดบุญร้อยวันกับคุณยายเนาะค่ะก็เลยลืมตรงนั้นมานำเสนอให้กับ FC เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นเขียนอยู่ที่71เนาะค่ะตัวเดียวเลยเขียนใส่มือแล้วก็เขียนใส่มือผู้เก่าพร้อมเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเขียน0 07กับ28เพิ่นบอกเอาไปซื้อเอาเลยบ่มีผิดหวังแล้วว่าจังสี่เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าใจของมึงเพิ่นว่าจังสี่เนาะเพิ่นเขียนใส่มือ ผู้ชายผู้นั้นเนาะค่ะใจของมึง มึงดูไม่ชัดแต่มันก็จะชัดงวดนี้เนาะค่ะแต่ใจผู้นั้นเพิ่นมักอยู่ที่85เด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าปู่น่ะเห็นแล้วเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษว่าผู้นั่นน่ะชอบตัวนี้ ที่ไปอยู่ปู่อือลือไปเห็นมาแต่ปู่อือลือน่ะคือตัวใดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเขียนใส่ใจผู้นั่นเนาะค่ะ แต่เพิ่นเขียนใส่มือน่ะคือ71เนาะค่ะ เพิ่นซี่ให้ว่าที่มึงมองไม่ชัดคือตัวนี้เพิ่นว่า แล้วเพิ่นสิโยงใส่จังสี่ เพิ่นบอกผู้ชายผู้นั้นเด้อค่ะเพิ่นสิโยงใส่จังสี่ คือ85กับ0อันนี้คือในใจของผู้นั้นและซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ไปเมืองใจผู้นั้น เพิ่นไปปูอือลือคือ น่าจะเป็น เขาอีหยังก็ที่ขึ้นไปทาง บึงกาฬเนาะค่ะเพิ่นได้ไปปีนเขาเนาะค่ะ
ภูงัวภูงัว
ค่ะเพิ่นไปปีนภูงัว
ภูวัว
ค่ะเพิ่นก็เลยไปเห็นตัวเลขเนาะค่ะซึ่งเพิ่นบ่เล่าให้ผู้ใดฟังปู่ก็เลยว่าในใจที่มึงเห็นน่ะคือ07กับ28เพิ่นเลยเขียนใส่มือว่านี่แหละที่มึงไปขึ้นภูมึงได้ตัวนี้มาเอาไปเลยเนาะค่ะซึ่งงวดนี้เพิ่นกับมึงใจผู้นั้นอีกเพิ่นเขียนให้17กับ58เด้อค่ะค่ะก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ
17กับ 58
ที่เพิ่น ซ่องมือนั่นเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะอันนี้ก็คือเลขขันที่เพิ่นแต่ง อันนี้คือเพิ่นจับคู่ให้แล้วเนาะค่ะ แม่ครู่ก็เป็นเพียงแนวทางมาเล่าให้
772
FC ฟังเนาะค่ะมักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะพิจารณาเอาเด้อค่ะใช้วิจารณญาณนะคะในการรับฟังรับชมเอาเด้อค่ะ ค่ะแม่ครู่ก็มานำเสนอแนวทางดีๆให้กับ FC เนาะค่ะค่ะผู้ใด มากกะ ติดตามทุก
FC ก็อย่าลืมนะครับได้มีประกาศจดด้วยครับเป็นเพียงแนวทางครับแม่ร่างทรงปู่ดำเราก็บอกมาแล้วครับ ตัวเลขนะครับเน้นย้ำตัวเลขก็พิจารณากันไป เป็นเพียงแนวทางนะครับ พงผู้รวยเดิมเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกัน ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับบางวันสิบ่พลาดการติดตามคลิปไว้ต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับคอยลำด้วยตัวหน้าตัวตากันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ